มีสติปัญญากูฟังวาจามีแต่อารมณ์เอาแต่วิจารณ์ชาวบ้านไปทั่วเหมือนพวกคนชั่วละคนไปชมกูด่ามึงแค่นี้มึงไม่ต้องทำหน้างงรับรองมึงฟังไม่มีเบื่อเหมือนเรือที่แล่นไปตามลมอ่ะสังคมมันเหลี่ยมจัดโถ่ไอสัตว์มึงเหลี่ยมจริงพอใช้เหตุผลและสู้ไม่ได้ก็ใช้กำลังวิเทจริงว่ะสมองมึงเท่าปลาไหลแต่หัวใจมึงอย่างกระทิงมึงทำอะไรก็ถูกไปหมดวาจาสบถมึงสุดจริงอ่ะมึงมันโตมาในสังคมแบบไหนรถไถทุ่งนาหรือว่ากัญชาไอ้อะเสือกกันจริงกันจังวันมันพวกมึงไม่ทำอะไรหาแต่เรื่องติคนอื่นไปทั่วพวกมึงลืมดูตัวเองได้ไงนะพอรู้ว่าใช่ชัวร์ก็ทำตัวตีสนิทตอนกูดิดอย่าดิ้นตายนะไอ้ควาย stupid ชีวิตของกูเองพวกมึงอย่าเสือกมามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ไม่ค่อยง่ายเพราะมีควายคอยจับผิดอ่ะเกลียดก็เกลียดไปดิมึงอยากจะเกลียดก็เกลียดไปสิบอกว่าไม่ชอบแต่ตัวยังเสือกมึงหัดสำรวจตัวเองบ้างดิพอเห็นอะไรไม่ชอบก็หยิบก็จับเอาไปวิจารณ์ทั้งๆที่มึงยังรู้ไม่จริงก็ยังจะเสือกเก็บใส่กระบาลอ่ะเกลียดก็เกลียดไปดิมึงอยากจะเกลียดก็เกลียดไปสิบอกว่าไม่ชอบแต่ตัวยังเสือกมึงหัดสำรวจตัวเองบ้างดิพอเห็นอะไรไม่ชอบก็หยิบก็จับเอาไปวิจารณ์ทั้งๆที่มึงยังรู้ไม่จริงก็ยังจะเสือกเก็บใส่กระบาลอ่ะ
กูอย่างชอบเลยพวกขี้เสือกเนี่ย
ก็ไม่อยากจะปากมากพูดอะไรก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกทีแลจะเถียงอะไรก็ไม่ได้อะกูเป็น